ครับสวัสดีพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับบาโรดในช่วงสายๆนะครับ มาหยอดกรดนะครับ ช่วงนี้ฝนตกทุกพื้นที่ทุกวันด้วยนะครับ มีเมื่อคืนนี้แหละครับที่ตกปล่อยๆบาโรดก็เลยเข้ามากรีดช่วงสายๆ นะครับ ประมาณสัก8 โมง เข้าสายนะครับ วันนี้ ก็พอดีมี หลายคำถาม เพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เพิ่งกรีดยางใหม่นะครับ สงสัยว่า เพราะว่าตาม สูตรตามกระบวนการที่ถูกต้อง ที่ทางวิชาการนะครับ พูดมาบอกว่า ในช่วงเวลาที่ยาง เหมาะสมที่จะกรีดก็คือ ช่วงกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ตี 1ตี 2อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ ไม่เกิน7 โมง8 โมงนะครับ ไม่เกิน7 โมง แต่คราวนี้นะ ในช่วงเห็นหลายท่าน มีความจำเป็นนะครับ ต้องกรีดกลางวัน เนื่องจากอาจจะ ภารกิจ นะครับ อาจจะมีงานทำบางช่วงที่ติด งานบ้าง แต่ในช่วงนี้แน่นอนติดฝนนะครับ กลางคืนฝนตกก็ต้องคอยดูจังหวะว่า ถ้ากลางวันช่วงไหนที่ฝนไม่ตก ต้นแห้งนะครับ ก็ต้องเข้ามาช่วงนั้น ก็จึงเป็นโอกาสนะครับที่บาโรจจะได้มีโอกาสทำคลิปให้ดูว่า ถ้ากรีดในช่วงเวลานี้เนี่ยผลผลิตจะเป็นอย่างไร การให้น้ำยางจะดีกว่าหรือน้อยกว่า หรือลดประมาณที่เท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวบาโรจจะลองพาไปดูนะครับ เอาสวนยางตัวเองนี่แหละครับเป็นหลักนะครับว่า ปริมาณที่จะได้ในการกรีด8 โมงกว่าๆนะ วันนี้บ่าวโรจเข้า8 โมง นะครับ วันก่อนก็เข้า9 โมงกว่า ว่ามาดูว่าการไหลของน้ำยาง จะคงที่หรือลดลง หรือยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันเลยครับผม ไปครับ ดูต้นนี้เป็นต้นแรกนะครับ หลังจากที่กรีดตอน9 โมง ผลผลิตที่ได้นะตอนนี้ยังไม่หยุดไหลนะครับ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวนะดูนาฬิกาใน นี่ก่อน ตอนนี้เวลา 10 โมงกับอีก 40 นาทีนะครับ ยังไหลอยู่ อันนี้คือมีดหนึ่งนะครับ อีกมีดหนึ่งอยู่ข้างล่างโน้นนะครับ อันนี้กรีดช่วงกลางวันนะ จริงๆแล้วต้นนี้จะให้ผลผลิตดีหน่อย คือถ้าสมมุติว่ากรีดภาพปกติก็จะได้เกือบ เลยตรงนี้มานิดนึงเนี่ยไอ้ตอนนี้มันยังไม่หยุดไหลนะครับ แต่เท่าที่คำนวณดู จากสายตาเนี่ยฮะ ไอ้กรีดช่วงสายๆเนี่ย มันจะให้ผลผลิตน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าประมาณสัก ลดลงไปประมาณสัก 20-30% นะครับจากเดิมนะครับ ก็ถือได้ว่าถ้ามีความจำเป็นจริงๆเนี่ยก็กรีดได้นะครับกรีดได้เพื่อที่จะไม่ให้สูญเสียเวลากรีดวันเวลากรีดนะครับ แต่ถ้าถามว่าผลผลิตลดลงไหมลดลงแน่นอนครับลดลงแน่นอนอันนี้ยืนยันได้นะครับ อันนี้คือต้นหนึ่งที่บ่าวโรจน์กรีดในช่วง9โมงเป็นต้นไปนะครับมาหยอดกรดเพราะว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง บ่าย 2บ่าย 3มานี่ก็ฝนจะลงแล้วเราก็ต้องเสี่ยงวัดดวงคือถ้าไม่เข้ากรีดช่วงนี้ก็จะหยุดยาวเลยถ้าจะรอฝนหยุดเนี่ย ก็จะประมาณเป็น ครั้งที่แล้วก็2อาทิตย์3อาทิตย์นะครับถึงได้กรีดครั้งหนึ่ง ก็คงจะไม่ไหวแบบนั้นนะครับเพราะว่ารายได้หลักเรามาจากการกรีดยางใช่ไหมครับ ก็ต้องเสี่ยงถึงจะมีผลผลิตที่ลดลงบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับของบาโรดนี้น่าจะประมาณ 30% นะครับ ที่ลดลงนะครับเดิมทีถ้วยนี้เนี่ยต้นนี้เนี่ย ก็มีดหนึ่งก็จะเกือบ เลยครึ่งถ้วยมาหน่อยหนึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งถ้วยนะครับ แต่ว่ายังไหลอยู่นะครับอีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งถ้าฝนไม่ตกก็คงจะ ไหล ก็ประมาณครึ่งถ้วย อันนี้เป็นถ้วย 1.5 นะครับก็คือโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวสายๆหน่อยบาโรดก็จะมาหยอดกรดนะฮะ แต่ตอนนี้ให้ไหลเต็มที่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะเข้าสวน คือรออยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูต้นอื่นครับว่าการให้ผลผลิต มีดเดียว ตอนกรีดสายๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ส่วนต้นนี้ก็ อีกต้นหนึ่งนะครับที่ ให้ผลผลิต เกือบปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ มีดที่2นะครับ คือบาโรดจะกรีด วัน เว้น2วันเพราะว่า ฝนจะตกทุกวันอาศัยช่วงจังหวะที่ฝนไม่ตกช่วงกลางวัน นะครับก็เข้ากรีดนะครับ2มีดนะครับอันนี้ถ้วย 1.5 นะครับก็ถือว่า ได้พอสมควรแต่ว่าถามว่าจะให้ได้เท่าปกติตอนกลางคืนกรีดนั้นก็คงจะไม่ใช่แน่นอนยืนยันนะครับว่า ผลผลิตที่ได้ลดลงประมาณ 20-30% นะครับ บางต้นก็ 20% บางต้นก็ 30% แต่ไม่เกินนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวสายบาโรดก็จะเข้ามาหยอดกรดเช่นเคยนะครับอันนี้คือผลผลิตอีกต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปให้ดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับว่าการกรีด ส่วนใหญ่ในสวนนี้ 80% ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ หยอดกรดไปแล้วครับ แต่ว่ายังไม่หยุดไหลเพราะว่าฝนตั้งเขามาแล้วฮะ ก็กลัวว่าฝนจะตกก่อนนี่ครับเราก็ต้องเสี่ยงกรีดอย่างนี้นะครับ แต่ก็ต้องเฝ้าคอยเฝ้า เหนื่อยหน่อยแต่ ก็ดีกว่าไม่ได้กรีดเลยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผลผลิตสูญเสียไปประมาณ 20% แต่สำหรับต้นนี้นั้นประมาณ 10% นะครับที่ลดลง ก็2มีดอันนี้ถ้วย 2,000 ซีซีนะครับถ้วย2กิโล ก็ถือได้ว่าโอเค น่าพอใจอยู่ครับยังไม่หยุดไหลแต่ว่าก็ ต้องหยอดกดเพราะว่าฝนมาแล้วฮะปอกปักแป๊กปอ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 กแป๊กปอกแป๊กมาแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ถ้วย 2,000 ซีซีเหมือนกันนะครับ ก็หยอดกดไปแล้วต้นนี้ลดลง ประมาณ 30% 2 มีดนะครับ ต้นนี้ก็ขึ้นอีกมีดหนึ่ง ยังไหลอยู่นะครับยังไหลอยู่เลยครับหยอดกดไปแล้วด้วย เพราะว่าฝนจะตกแต่ว่ายังไหลคิดว่าคือปกติต้นนี้จะได้ประมาณถ้วยหนึ่ง นะครับตอนนี้ยังไหลดีๆอยู่เลยนะฮะถ้าอีก2 ชั่วโมงนี้ก็เกือบเต็มถ้วย แต่ว่า คงไม่ไหวเพราะว่าฝนจะมาแล้ว นะครับ นี่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับคือปกติถึงแม้ว่าจะได้ เกือบเต็มถ้วยนะแต่ตอนนี้ก็เกือบเต็มถ้วยแล้วนะ ก็ลดประมาณ 10% ครับสำหรับต้นนี้ ลดประมาณ 10% แต่ต้นอื่นๆก็ประมาณ 10 20 30 ไม่เกินนี้แน่นอนครับ เอาละครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวสวนยางนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับในช่วงหน้าฝน ถึงแม้ว่าเราอาจจะได้กรีดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าก็หาจังหวะและเวลา นะครับที่มีโอกาสเข้าสวนกรีด นะครับผลผลิตที่ได้ในกลางวันนะครับถ้า9 โมงเป็นต้นไปนี่ก็อาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ อย่างที่เห็นนี่นะครับบ่าว.โรจก็ยังได้กรีด ได้ผลผลิตนะครับ3 มีด หรือ4หรือ5 มีดก็ได้ออกปกตินะครับแต่ว่าก็ต้องเหนื่อยเสี่ยงกับฝนต้องคอยเฝ้า ต้องคอยหาจังหวะนะครับ ก็นี่เป็น อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับในช่วงหน้าฝนในการกรีดยาง ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องรอฝนหยุดบางทีอาทิตย์2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ไม่ได้กรีดเลยก็มีนะครับ เราก็อย่างว่าแหละครับคืออย่างบ่าว.โรจนี้ก็ เป็นชาวสวนยางจริงๆคือถ้าไม่ได้กรีดยางก็คือไม่มีรายได้เลย ฉะนั้นก็ต้องหาจังหวะและโอกาสในช่วงนี้เข้ากรีดก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนยางทุกท่านนะครับ ที่ต้อง มาหาบรรยากาศ ในการกรีดยางในช่วงหน้าฝนนะครับ โอเคครับวันนี้สาระเล็กๆน้อยๆอาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะ ขอบคุณและสวัสดีครับ